สวัสดีครับ สวัสดีทักทายกันเช่นเคยนะครับ ก็ มาทักทายกันเช่นเคยนะครับ ก็ผมนะครับ ผมก็อยากจะพูดถึงนะครับ ก็อยากจะพูดถึง เรื่องนะครับ เรื่องก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปลงไปนะครับ ก็เกี่ยวกับโปรไฟล์ไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้โปรไฟล์ของผมนะครับ กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ก็ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็โปรไฟล์ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ก็ อยากจะพูดถึงนะครับ ช่วงเวลาที่ โปรไฟล์ยังไม่แนะนำนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ จนผมนะครับ จนผม เป็นกับตัวเองนะครับ ก็ถึงรู้นะครับว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ หลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่เคยเป็นนะครับ ก็ ฟังไว้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ก็ฟังไว้นะครับ เพราะว่า ไม่แน่นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ก็ระบบเขาตรวจสอบย้อนหลังนะครับ ก็ อาจจะช่วยได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ผมก็เจอกับตัวเองนะครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนนะครับ ได้ฟังนะครับ ก็ ช่วงระหว่างนะครับ ที่ผมโปรไฟล์ยังไม่แนะนำนะครับ20 กว่าวันนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขอะไรอะไรนะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ โปรไฟล์ของผมนะครับ กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ 2-3 วันนะครับ แล้วก็ กราฟนะครับ กราฟการรับชมของเรานะครับ แล้วก็กราฟรายได้ของเรานะครับ ก็เราก็เช็คดูกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็หน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ก็ จากการรับชมของผมนะครับ28 วันก่อนหน้านะครับ ก็ เคยนะครับ ก็ที่เคยมานะครับ ก่อนที่โปรไฟล์จะไม่แนะนำนะครับ ก็ อยู่ประมาณนะครับ ก็ 5 ล้านกว่านะครับ หรือ 6 ล้านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ลดนะครับ ก็พอเราก่อนหน้านี้เราถูกปิดกั้นใช่ไหมครับ ระบบเขาไม่นำส่งเราใช่ไหมครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวนะครับ หรือการรับชมอะไรของเรานะครับ ไม่ว่ายอดเหรียญนะครับ ของเราก็ ตกลงหมดนะครับ ตกลงหมดนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้โดยรวมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้28 วันนะครับ ก็เหลืออยู่600,000นะครับ 600,000 กว่านะครับ แล้วก็90 วันนะครับ 90 วันนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่โปรไฟล์จะไม่แนะนำนะครับ ก็อยู่ที่16 ล้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถูกลดนะครับ ถูกลดนะครับ ถูกลดค่ามานะครับ ก็เหลืออยู่ที่90 วันก็เหลืออยู่ที่12 ล้านกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ยอดเหรียญ ของเดือนพฤษภานะครับ พฤษภาก็ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ดูจากยอดวิวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างโปรไฟล์นะครับ ก็คืนค่ามาให้เป็นปกติแล้วนะครับ ก็ 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า จะทำยังไงนะครับ ก็หวังว่านะครับ ก็หวังว่านะครับ ระบบนะครับจะกลับมาดันให้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ จะเริ่มลงคลิปอยู่ทุกวันเลยครับ ก็เพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ระบบเพิ่งคืนค่าให้นะครับ ก็จะลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ว่าระบบนะครับ เขาจะกลับมาดันให้เหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ผมได้ทักไปนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ให้คำปรึกษาดีๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขอแสดงความดีใจอีกครั้งนะครับ กับบิลของเดือนเมษายนนะครับ ที่หลายๆคนนะครับ ก็ คงรอนะครับ ตอนนี้ก็คงรอนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็วันที่ 21 นี้ก็จะขึ้นชำระแล้วนะครับ ก็ ของผมก็ รอเหมือนกันนะครับ ก็อย่างทุกคนนะครับ ก็สะสมเหรียญมานะครับ ก็ ของเดือนเมษายนนะครับ บิลของเดือนเมษายนนะครับ ก็รอวันที่ 21 นะครับ ก็รอขึ้นชำระนะครับ ก็วันที่ 25 26 ก็รอเงินเข้าตามปกตินะครับ ก็ขอแสดงความดีใจนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับใครหลาย ๆ คนด้วยนะครับ เพราะว่า เห็นหลาย ๆ เพจนะครับ ออกมาโพสต์กันนะครับ ออกมาโพสต์เหรียญกันนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่สะสมเหรียญยังไม่ครบนะครับ ก็ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ก็ลุยกันต่อไปนะครับ ก็เดือนนี้อาจจะยังไม่ครบนะครับ เดือนหน้าก็ไม่แน่นะครับ ก็เราอาจจะได้เกินกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ก็ว่า เราก็ไม่สามารถรู้ใช่ไหมครับว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ เข้ามาให้กำลังใจผมกับคุณแม่นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เพิ่งนะครับ ผมก็เพิ่ง สร้างแอปแดงมานะครับ ผมก็เพิ่งทำแอปแดงมานะครับ ก็ได้13-4 วันนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับฝากแอปแดงผมด้วยนะครับ ก็ ชื่อนะครับ ชื่อก็จ๊อดนะครับจ๊อดแล้วก็วงเล็บนะครับ แล้วก็ฝากไว้เสมอนะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ ก็ภาษาไทยนะครับ ก็ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ แอปแดงนะครับ ก็ยังไงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ คลิปผมกับคุณแม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ